สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมู่เพิ่นสิมาเล่นนำพี่น้อง หมู่สิมากินข้าวเที่ยงนำ ออกมาเตรียมแนวกินมาปิ้งมาย่าง อันก็มีหลายแนวเบิ่งแหน่พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาไข่ๆ เฮ็ดจั่งใดมันสิพลิกได้นี่ มันสิบ่ติดไม้ปิ้งข่อยบ่พี่น้อง ว่าบ่เป็นแล้วเนาะ อันปิ้งย่างถ่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาบ่ทันได้ฮอดดอก แต่ว่าออกมาก่อน หมู่เพิ่นสิออกมาแต่เพิ่นอยู่ในเมืองพี่น้อง ข่อยอยู่ออกข้างนอก ข่อยอยู่ชานเมืองกะว่าเนาะ หมู่เพิ่นอยู่ในเมือง มื้อนี้หมู่เพิ่นสิมากินข้าวนำ สิมาเล่นนำ มากินแกงหน่อไม้พี่น้อง กินแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ย่างเนื้อให้พวกอ้ายสีดานำแหน่ แต่ว่าส่วนมากพวกอ้ายสีดาเพิ่นก็กินนำได้หมดพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นสิมาหานี่ กินนำหมด ซิมนำหมด แซ่บบ่แซ่บ เฮ็ดหมดทุกแนว อาหารฝรั่งก็ย่างปิ้งให้เพิ่น พวกลาวพวกอีสานก็นี่ล่ะพี่น้อง ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายช่วงกินให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมู่เพิ่นมาเนาะ สิมาคาตั้งแต่ถ่ายคลิปมันก็บ่แม่น ก็เลยถ่ายแค่ช่วงเฮ็ดแนวกินนี่ล่ะพี่น้องให้เบิ่ง บัดเทื่อหมู่เพิ่นมาฮอดก็สิบ่ได้ถ่ายคลิป ปิ้งปลากะติดหมดพี่น้องเอ้ย ปั้นข้าวรอเพิ่นพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเช้าออกมาก่อน กี่ข้าวปั้นรอปั้นเพิ่น เดี๋ยวสิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นรอเพิ่นพี่น้อง ปลานี่ก็ปิ้ง คันบ่กินก็สิเอาไปป่นไปแจ่ว ไปไว้ถ้าเฮ็ดป่นกินกับข้าวปุ้น ป่นกินกับข้าวปุ้น เพิ่นว่าป่นกินกับต้มหน่อไม้ อันนี้น้ำยากะทิพี่น้อง น้ำยากะทิ เฮ็ดน้ำยาไก่ น้ำยาตีนไก่เด้อพี่น้องเอ้ย อ้ายสีดาสิซิมนำบ่นอ บ่ซิมก็ว่าบ่เป็นละเนาะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่พี่น้อง น้ำยากะทิ น้ำปลาแร้ปลาร้าเพิ่นว่า น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าก็มีแล้วพี่น้อง เพราะว่าหมู่เพิ่นผู้หนึ่งเพิ่นมาแต่ภาคใต้ ย้านเพิ่นบ่กินปลาแดกนำ ก็เลยเฮ็ดน้ำยากะทิ เฮ็ดน้ำยากะทิก็เพื่อว่าพวกอ้ายสีดาเพิ่นสิซิมนำพี่น้อง แต่ว่าอ้ายสีดาเฮือนข่อยนี่เพิ่นบ่กินตีนไก่ แต่ผู้อื่นเพิ่นสิกินบ่ ถ้าหมู่เพิ่นบ่กินก็สิเขี่ยตีนออกหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันได้เฮ็ดหม้อเดียวกันแล้วเนาะ กะลำตีนก็กินน้ำเอา มันบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแหน่ สิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สู่กิน แต่ว่าครอบครัวที่เพิ่นสิมาหานี่ เพิ่นก็ลองหมดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ก็คิดว่าพวกเมียนี่ก็โชคดีอยู่ เพราะว่าเมียกินหยังผัวก็ซิมนำ ถ้ามักก็กินต่อ ถ้าบ่มักก็บ่กิน บ่เคยติ บ่เคยว่า
ไฟทำไม
แต่ว่าคันเหม็นหลาย เหม็นหลายเป็นลม คือผักขาพี่น้อง มื้อนี้บ่ใส่ผักขาเด้อ อ้ายสีดาสิเป็นลม ตำบักหุ่งใส่หัวหอยพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกไล่ฝรั่งพร้อมพี่น้องเอ้ย จักผู้ใดล่ะสิเป็นลมมื้อนี้ มาเบิ่งนำกัน แต่ว่าบ่ทันมีผู้ติเด้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดย่างเข้ามาก็ว่าหอมๆ ว่าซั่น หรือเอาใจเมียบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน มาเม้ามามอยนำกัน มาเบิ่งนำกัน คลิปนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายดนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมู่พวกเพิ่นเดินดนจั่งมาพ้อกัน ก็สิเม้ามอยคุยกัน เรื่องทุกข์สุขดิบแหน่เนาะ เจ้าของสิมาคาแต่ถ่ายวิดีโอ คาแต่ฝอยอยู่ผู้เดียวมันบ่แม่น ก็เลยสิกินข้าวนำกัน ถ่ายรูปเพิ่นจักหน่อย พอลงเป็นพิธี เพราะว่าหมู่พวกมา ถ่ายคลิปสั้นๆ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นนำหั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดตัดคลิปแล้วก็สิส่งให้ทุกคน ให้เพิ่นได้ไปเก็บไว้ถ้าเบิ่งเพิ่นว่ามื้อนั้นมื้อนี้ไปกินตีนไก่ มื้อนั้นไปลองกินแกงหน่อไม้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า มาเบิ่งพวกอ้ายสีดากินนำหมดพี่น้องเอ้ย บ่มีอันใดว่าสิบ่กิน กินแซ่บกินนัวว่าซั่น พ้อกันคลิปหน้าจ้า